นี่ครับ นี่ ครับ โอ้โห เอาเลยวางทับเลยครับดีอ่ะ
คุณแม่ไปแล้ว
นี่ครับดู
แล้วก็น่องกี่อัน
น่องสาม โอ้โห นี่ครับ นี่อย่างนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ย ลูกค้าต้องเข้าใจนะ อยากกินอะไรแบบต้องสั่งได้นะครับผม
อันนี้เราสั่งพิเศษนะ
พิเศษจุกๆไปเลย
ก็จะเป็นน่องสองน่องนะคะ แล้วก็ส่วนขาไก่เนี่ยเพิ่มมาอีก 40 บาท จากธรรมดาจากพิเศษเนี่ย50อยู่แล้วใช่ไหมเพิ่มไปอีก40 90
90 จัดไป
110 บาท
110 จุกๆ นี่ครับ นี่ 110 บาท จัดไปจุกๆครับบะหมี่แห้งน่องไก่ ตีนไก่